ตลาด Bond Bond ก็คือตราสารหนี้นั่นเองนะคะตราสารหนี้ก็คือผู้ออกเป็นลูกหนี้นะคะ
อืม
ผู้ซื้อเป็นเจ้าหนี้นะคะ สมมติเช่นบริษัท A ออก Bond เนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเขาต้องการระดมเงินนะคะ เพื่อนำมาใช้เช่นเสริมสภาพคล่องนะคะ หรือว่าขยายธุรกิจนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ลงทุนแล้วก็ไปซื้อตราสารหนี้จากบริษัท A ก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้บริษัท A นั่นเองนะคะ แล้วบริษัท A ก็มีฐานะเป็นลูกหนี้ โดยมีข้อกำหนดไว้นะคะว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราปีละกี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายเป็นรายปีรายไตรมาสหรือว่ารายครึ่งปีนะคะ แล้วก็อายุของตราสารหนี้หรือบอนด์เนี้ยสั้นยาวอย่างไรนะคะ ระยะสั้นก็เช่น
อืม
หนึ่ง ปีลงมา ระยะกลางยาวก็คือ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี หรือว่า สิบ ปีขึ้นไปเป็นต้นนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าพูดถึงตลาด Bond นะคะ มักจะนิยามนะคะใน สอง ด้านด้วยกัน หนึ่ง ก็คือเป็น government bond คือพันธบัตรรัฐบาล ก็คือรัฐบาลเป็นผู้ออกตราสารหนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่ผ่านมาเราก็มีพันธบัตรสบมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะรุ่นต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็พันธบัตรออมทรัพย์นะคะที่ออกโดยกระทรวงการคลังมากมายทีเดียวนะคะ เราก็เป็นเจ้าหนี้รัฐบาล ถ้าพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญญานะคะรัฐบาลจะจ่ายเงินให้เราตามที่เราเป็นเจ้าหนี้เขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
ในระยะเวลากี่ปีเป็นต้น ส่วนถ้าเป็นตราสารหนี้ของภาคเอกชนก็จะเรียกว่าหุ้นกู้นะคะ ซึ่งถ้าหุ้นกู้เองก็ต้องไปดูด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นบริษัทประเภทไหนนะคะ ธุรกิจทำอะไรนะคะ รายได้เครดิตน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องดูทั้งสองอย่างก็คือตัวเครดิตนะคะ หรือว่าตัวเรตติ้งนะคะ ซึ่งโดยจะมีทั้งสถาบันจัดอันดับเครดิตระดับโลก หรือแม้แต่สถาบันจัดอันดับเครดิตในบ้านเรานะคะ อย่าง Tris Rating Fitch Rating อย่างเงี้ย ก็จะมีการจัดอันดับแล้วเราก็จะได้รู้นะคะว่าระดับไหนควรลงทุน ซึ่งหลักๆเราก็จะเป็น Triple B บวกเป็นต้นนะคะ ก็เอาไว้เป็นการอธิบายคร่าวๆและกันสำหรับใครที่อาจจะสงสัยว่าตลาด Bond สำคัญอย่างไร ตลาด Bond จริงๆแล้วเนี่ยมันจะล้อไปกับเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนะคะ หมายความว่าถ้าพูดถึง Bond คือตราสารหนี้ถูกไหมคะ แต่ถ้าพูดถึง bond yield ก็คือผลตอบแทนของตราสารหนี้ ซึ่งก็แล้วแต่นะคะว่าเป็นอายุสั้นกลางหรือยาว ซึ่งผลตอบแทนของตราสารหนี้มักจะสอดคล้องกับดอกเบี้ยนโยบาย ถ้าเป็นขาขึ้นก็มีแนวโน้มจะขึ้น ถ้าเป็นขาลงผลตอบแทนก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะใช้ตัวดอกเบี้ยนโยบายนี้เป็นเบสนะคะ ในการที่จะคำนวณว่าเอ๊ะเปรียบเทียบกันแล้ว เราควรจะเสี่ยงเพิ่มขึ้นกับพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้เอกชน เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าตัวพรีเมียมที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ